ผ่านมาหลายปีหลังจากศึกต่อสู้กับเซลล์ตั้งแต่สองพ่อลูกซุนโกคูและโกฮังได้ช่วยโลกให้รอดพ้นจากเงื้อมืออันชั่วร้ายของเซลล์ผู้คนก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้อีกครั้งแต่แล้วเมื่อผู้คนชินชากับความสงบสุขมนุษย์นั้นก็เป็นเช่นนี้แหละที่ธนาคารซาตานซิตี้ได้เกิดเหตุการณ์โจรปล้นธนาคารขึ้น ชนบทที่ซุนโกฮังอาศัยอยู่นั้นไม่มีโรงเรียนใกล้ๆแม้แต่แห่งเดียวแม้ว่าเขาจะศึกษาด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านและเรียนทางไกลมาโดยตลอดแต่จีจี้ผู้เป็นแม่ก็กังวลว่าเรียนแค่นั้นอาจจะไม่พอจึงตัดสินใจส่งโกฮังไปเรียนในโรงเรียนมัธยมปลาย เมื่อถึงชานเมืองแล้วโกฮังก็กระโดดลงจากเมฆสีทองลงมาที่ป้ายซาตานซิตี้ที่ทุกคนเชื่อกันว่ามิสเตอร์ซาตานเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้โลกเอาไว้ชื่อของเมืองนี้จึงถูกเปลี่ยนเป็นซาตานซิตี้เพราะมิสเตอร์ซาตานอาศัยอยู่ที่นี่ โกฮังดูนาฬิกาข้อมือมันสายแล้วเขาจึงตัดสินใจใช้ความเร็วแบบเทอร์โบจนวิ่งมาถึงธนาคารที่มีโจรปล้นอยู่โกฮังจึงแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเพื่อปิดบังตัวตนเข้าไปจัดการโจรปล้นธนาคารได้อย่างรวดเร็วโจรที่เหลือก็เบิ่งรถหนีไปโกฮังก็ปล่อยคลื่นพลังจนรถพลิกคว่ำพังลงไปจากนั้นเขาก็หายตัวไป แล้วสาวน้อยขี้สงสัยคนหนึ่งก็เข้ามาถามว่านี่มันฝีมือใครดูยังไงก็ไม่ใช่ฝีมือตำรวจโกฮังก็ตอบว่าไม่รู้ก่อนจะค่อยๆย่องจากไป ตาแก่คนหนึ่งก็มาเล่าให้สาวน้อยบีเดลฟังว่านักรบสีทองเป็นคนทำเขาเร็วและแข็งแกร่งมากเลยและเขาเป็นนักเรียนโรงเรียนมัธยมออเรนจ์สตาร์เหมือนกับบีเดลด้วยนะ ที่โรงเรียนมัธยมออเรนจ์สตาร์บีเดลอยู่ในชั้นเรียนสงสัยเรื่องนักรบสีทองกับเพื่อนๆจนคุณครูเข้ามาเขาจะขอแนะนำนักเรียนใหม่นักเรียนที่ว่าคนนั้นก็คือซุนโกฮัง โกฮังก็ไปนั่งที่ว่างที่ข้างๆเอเรซาเธอก็แนะนำบีเดลลูกสาวมิสเตอร์ซาตานให้รู้จักโกฮังรู้สึกตกใจบีเดลก็นึกออกชี้ไปที่โกฮังคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุโจรปล้นธนาคารที่ถูกจับเมื่อเช้าใช่ไหมนักรบสีทองติดตราประจำโรงเรียนนี้แถมยังสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกับเสื้อกั๊กสีดำใส่กางเกงสีออกน้ำตาลน้ำตาลด้วยบังเอิญเหมือนโกฮังเปียบเลยนะโกฮังก็เลิ่กลั่ก ต่อไปเป็นวิชาพละเป็นการแข่งขันเบสบอลคุณแม่กับพวกคุณบรูมาบอกว่าถ้ามีคนรู้ตัวจริงได้แตกตื่นกันจนยุ่งไปใหญ่แน่ๆโกฮังจำต้องออมมือสักหน่อยแล้ว ชาร์ปเนอร์จะเป็นคนตีลูกบีเดลจะเป็นคนขว้างชาร์ปเนอร์ตีลูกโดนได้แบบเต็มๆโฮมรันแต่โกฮังก็กระโดดขึ้นไปรับลูกเอาไว้ได้จากนั้นเขาก็ขว้างบอลไปที่เบส3เป็นการเอาท์ โกฮังไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนมากๆครูพระถึงกับชมว่ากระโดดได้สูง 8 เมตรเลยนะ โกฮังก็แก้ตัวว่าแค่ฟลุกนะครับ คราวนี้ถึงตาโกฮังเป็นคนตีลูกบ้าง ชาร์ปเนอร์จะเป็นคนขว้าง เขาจะเอาคืนเรื่องโฮมรัน แล้วชาร์ปเนอร์ก็ขว้างบอลไปที่ใบหน้าของโกฮังแบบเต็มๆ นี่อาจถึงตายได้ แต่โกฮังก็ไม่เป็นอะไรเลย ได้ dead ball มาถึงเบสหนึ่งโดยไม่ต้องตีลูก เมื่อโรงเรียนเลิก ชาร์ปเนอร์มาขอให้โกฮังเข้าชมรมมวยสากล แต่โกฮังตั้งใจว่าจะไม่เข้าชมรม เอลิซาก็หนุนหลังเพราะบ้านของโกฮังอยู่ไกลมากๆ ไม่มีเวลามาทำกิจกรรมชมรมหรอก แล้วนางก็ชวนโกฮังกลับบ้านด้วยกัน แต่ว่าโกฮังจะกลับบ้านคนเดียว รถผมนั่งได้คนเดียวครับ ปีเดียวก็สะกดรอยตามโกฮัง สงสัยว่าเขาจะกลับบ้านยังไง โดยไม่มีเครื่องบินเจ็ต แล้วโกฮังก็หายไปจากสายตาของบีเดล จริงๆ แล้วเขาอยู่บนยอดตึก โกฮังนั่งเมฆสีทองกลับ ปรับทุกข์กับตัวเอง อยู่ในเมืองนี่มันเหนื่อยจริงๆนะ แถมยังมีเรื่องนักรบสีทองอีก ต้องหาทางไม่ให้ความแตกซะแล้วสิ โกฮังจะลองไปปรึกษาคุณบลูมาดูดีกว่า แล้วตอนนี้ก็จบลง ครูพระหน้าตาคล้ายกับเฟรดดี้เมอร์คิวรีนักร้องนำวงควีน